อ่ะแสดงความยินดีอีกรอบ
ครับผม
บัตร fan con โซเอา
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อวานถามพี่จูไปแล้ว happy มาก
ทำมาแล้ว happy มาก
วันนี้ถามผมบ้างวันนี้ถามผมบ้าง
เอาเป็นไงบ้างครับรู้สึกไง
อ่ะ คุณถามผมมาสิ
รู้สึกไงบ้างครับที่บัตร fan con ของเราโซเอาทั้งสองรอบเลยครับ
เอาจริงดีใจมากๆอย่างที่บอกไปหลายๆรอบว่าคือไม่คิดว่าจะโซเอาไวทั้งสองรอบอันนี้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆจริงๆเลยครับดีใจมากๆครับผม
ครับ ครับแล้วใน
ครับ
เนื่องในโอกาสที่ว่ามันโซเอาสองรอบเนี่ยมีอะไรพิเศษที่อยากจะให้แฟนๆดูหรือเปล่าครับแบบช่วย
ครับ
spoil หน่อยได้ไหมเขาแฟนๆไม่ไหวแล้วอ่ะเนาะแฟนๆ
โอ้
อันนี้ spoil แทนแฟนๆเหรอคะ
ไม่ไหวแล้ว เออใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
โหจริงๆยากเหมือนกันนะจะ spoil ยังไงให้มันแบบไม่หลุดเอาเป็นว่า
อ่า
สิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นทุกคนจะได้เห็นแน่นอนเอาประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกัน
เลยเหรอ
เอ๊ะพี่อยากเห็นหลายอย่างเลยนะถ้างั้น
อยากเห็นอะไรครับ
เห็นจูเนียร์ตีลังกาเราเนาะ
ได้เห็นแน่นอนได้เห็นแน่นอน
มันง่ายเกินไปไหมอ่ะ
มันง่ายเกินไปเหรอ ง่ายไปเลยเหรอ อะไรดี
ไปตีลังกาสี่รอบเองอ่ะ
พี่อยากเห็นเล่นกับน้ำ
เล่นกับน้ำเหรอครับจูจะเล่นกับไฟเลยแหละ ไฟเขามาเล่นกับไฟ จะรู้ว่า
ดูหน้าแม่
เซ็กซี่อย่างเงี้ยได้ไหม
อะไรนะครับ
เซ็กซี่
ได้โชว์เซ็กซี่ได้แน่นอนได้แน่นอนโชว์เซ็กซี่ได้แน่นอน
ได้เลยครับแหมโอ้โห ครับ
อ๋อแต่เมื่อวานแต่พอแบบเรื่องเซ็กซี่คุณมีแบบเช็คนิดนึงนะว่าเอ้ยได้ไม่ได้ยังไง
ผมเฉยๆผมบอกแล้วถ้าสมมติว่าเขาอยากจะโชว์ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขามีดีผม ก็ยินดีให้เขาโชว์
โอ้
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วมาร์คอะอยากเห็นอะไรไหมของพี่จู
อยากเห็นอะไรเหรอจริงๆก็อยากเห็นหลายอย่าง
เออ อืม
ยิ่งเห็นเขาร้องเพลงบ่อยแล้วอยากจะเห็นเขาเต้นบ้าง
หรอ
เขาเต้นอยากเห็นเขาเต้นแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่บ้าง
อ่ะ
ระวังแจสเปอร์เขาจะไม่ได้ออกงานแล้วนะ
member ลับ member ลับ member ลับ
member ละ member รับที่เขาไม่เอา
เขาน่าจะไม่สนเขาน่าจะไม่เอา
member รับที่เขาไม่เอา
เจที่ว่าคือ
เจ
จูเหรอไม่ใช่เจจูเหรอ
ไม่ใช่ ให้เป็นจุงอะเหมือนเดิมดีแล้วครับ
พี่จุงดีแล้วพี่จุงดีแล้ว
เอออันนี้คุณพร้อมเต้นให้เขาเลยไหมหรือยัง
ตอนนี้เลยครับตอนนี้อาจจะยังครับ
เออ เอายัง
ในงานหมายถึงในงาน
อ๋อในงานได้สิครับแหมได้อยู่แล้ว
ครั้งแรกที่คุยกันเลยหลังจากที่รู้ว่ามันโซเอาอ่ะ เราแบบว่าแสดงความยินดีกับกันยังไงบ้าง
ตอนที่รู้ว่าโซเอาใช่ไหมตอนนั้นน่ะผมอยู่ที่หนานหนิงอยู่ที่จีนทำงานอยู่ที่จูเขาถึงไทยแล้วก็ พอรู้ก็โทรวิดีโอคอลไปหากันแล้วก็แบบว่าคุยกันแล้วแบบอะไรนะครับ นั่นแหละก็ดีใจก็เคยแบบว่าคุยกันนิดหน่อยประมาณนั้น
ครับ
ต้องวิดีโอคอลไป
ต้องวิดีโอคอลไปสิครับ
ใช่ครับ จริงๆอาจจะให้เขาบินกลับมาแล้วแต่ว่าพอดีก็เกรงใจที่เขาต้องทำงานไง
โอ้ย
อ๋อ
แล้วทำไมไม่บินกลับมาหา
เออทำไมไม่ไปหาเขา
บินกลับไป
พอดีธุรกิจที่กรุงเทพเนี่ยกำลังรุ่งเรือง <laughs> ก็เลยต้องกลับมา take care of business นิดหน่อยอะครับ
แต่อย่างตอนนี้ก็เลยบอกว่าพอทีนี้ก็เลยเริ่มเครียดเรื่องการเลือกเพลงละเป็นยังไงคะ
ครับ ครับ ใกล้แล้ว
เอาจริงๆผมไม่เครียดนะ
เออ
นี่เครียด
เครียดทำไม
ก็อยากได้เพลงที่มันดีที่สุด
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าเวลาเราเลือกเพลงไปแล้วเรากลัวจะมีเพลงที่มันรู้สึกว่าเออมันดีกว่าใช่ไหมเราก็อยาก
กลัวแบบว่าจบ fan con แล้วอ่ะเรากลับไปแบบนั่งฟังเพลงที่บ้านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เลือกเพลงนี้วะอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันรู้สึกอย่างนั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรองาน
อย่าง นี้ฟังเป็นร้อยร้อยเพลงเอาไหม
Fan Con ครั้งหน้า
โอ้โหจูนฟังวันละแบบ50-60เพลงได้อ่ะแต่ฟังแบบกอๆนะ
ร้อย
เน้นเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่เวลาจูฟัง
เออนั่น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 น่
แต
จะว่ารวมๆครับเออสากลบ้างก็มีจะเป็นไทยก็มีแม่บอกว่า
รวม
สากลไม่มี
เราโอ้ยจะไปมีได้ยังไงล่ะเราอยู่ประเทศไทยก็ต้องเป็นไทยสิจ๊ะ
โอเค
เออ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนจะเปิดขายบัตรอะ
ครับ
ครับ
เราสองคนบอกว่าถ้าหมดเนี่ยบัตรหมดจะมีบล็อกได้แดง แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆ
ก็มีจริงๆครับ
เป็นยังไงคะทริปเชียงใหม่
เออ3 นาที ทำไมมันสั้นจังเลยอ่ะ
แล้วก็ตัดออกไปเยอะ
อ๋อวันหลังก็แบบว่ามันเป็นวิดีโอใช่ไหมเราก็ insert รูปเข้าไปสีใส่รูปเข้าไป
เอาจริงนะถ่ายตอนคุณหลับอ่ะ ก็10 นาทีแล้ว
ฮะอ๋อ
ตอนที่คุณหลับเลยแล้วเด็กอ่ะ
แล้วทำไมไม่ปล่อยทั้งหมด10 นาทีนั้น
ไม่ได้ครับ เพราะว่าอยากหัวยังอยากอยู่ที่ตัวอยู่
กลัว ยังอยู่ที่เดิม
<laughs> หัวยังอยากอยู่ที่ตัวอยู่ครับ
เอางั้นตัดต่อใหม่ได้ไหมว่าเขา
ไม่ได้ไม่ได้รอทริปหน้ารอทริปหน้าทริปนี้
อ๋อ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ครับ
แล้วแปลว่าก็มีโอกาสจะไม่ได้เห็นทริปหน้ากันอีกเหรอ
มีอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาขอไว้เยอะ
เอ้ย
เขาขอไว้เยอะแล้วขอแล้วเชื่อว่าคำขอเขาไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นได้ยากเกิดขึ้นได้ง่ายเดี๋ยวต้องมีแน่นอน
คือทำไมตอนที่ขอเขาขอยาวเขานั่งงูอย่างเงี้ยเรายาว
เขาขอเร็วมากจั่วขอยาว
อ้าว
ผมมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็เลยแบบว่าตั้งใจขอครับผม ส่วนพี่จูเขาอาจจะคิดอยู่ว่าขออะไรดี
บอกได้ไหมเนี่ย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออ
ต้องรอให้เกิดขึ้นจริงก่อน
เร็วๆนี้ไหม
อะไรนะครับ
หรือจะเกิดขึ้นหรือยัง
จะเกิดขึ้นหรือยังเหรออาจจะต้อง
ใกล้ยัง ใกล้ละ
เอารอ
อีกนิดนึง
ก็ ไม่รู้ <laughs> รอดูรอดูรอดู
นิดนึงนิดนึง
โอเคก็ถ้ามีโอกาสให้แฟนๆเราติดตามแล้วกันเนาะ
ครับรอติดตาม
ครับ
โอเคถ้างั้นฝากแฟนๆไปเจอกันที่แฟนคอนของเราเลยค่ะ
ครับผม
ครับผมใครที่มีบัตรแล้วนะครับก็มาเจอกับพวกเราได้นะครับใน Junior Mark Shine Rise Fan Con นะครับแต่ถ้าไม่มีบัตรทำไมครับ
ถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็สามารถซื้อบัตรทาง live streaming ได้นะครับสามารถดูพวกเราได้แน่นอนครับ
ครับผมมาเจอกันนะครับ 11 12 สิงหาคมนี้นะครับที่ Union Hall Union Mall ครับผม
ครับผมพวกเราสองคนรอเจอทุกคนอยู่นะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ